สวัสดีครับ ผมอานนท์บุญขันธ์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ เรื่องเกี่ยวกับ MMM Global นะครับ พอดีผมก็เป็นส่วนหนึ่งของ สมาชิกใน MMM Global นะครับ ผมก็จะมาแชร์ว่าประสบการณ์ที่ผมได้จาก MMM Global ก็คือ ผมเนี่ยได้ทำการ get help เพื่อต้องการที่จะขอความช่วยเหลือ จากเพื่อนๆในโลกนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ get help ไปที่ หนึ่งร้อย เหรียญเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเนี่ย วันนี้เป็นวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ผมก็ได้ รับเงิน หนึ่งร้อย เหรียญ โอนมาเข้าบัญชี Bitcoin ของผมนะครับ ผมเองเนี่ยต้องบอกตรงว่ามีความรู้สึก ดีใจมากนะครับ ที่ได้รับเงินก้อนนี้ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ผมอยากขอบคุณ MMM Global ที่คิดระบบนี้ขึ้นมา และก็ขอขอบคุณ มิสเตอร์เซอร์เก้ด้วยนะครับ ที่ได้วางระบบนี้ให้เรา ได้ใช้กัน ขอบคุณมากครับ
ท้องฟ้าก็สวยงามพระอาทิตย์ตื่นสายพระจันทร์หล่นหายไป